วันนี้อยู่ที่วัดบ้านถ้ำนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีก็วันนี้ก็มาเมืองกาญอีกแล้วครับ จริงวัดบ้านถ้ำเนี่ยผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งอันนี้ก็ครั้งที่สอง เท่าที่ดูเนี่ยผมว่าเดิมเนี่ยมันน่าจะเป็นโบราณสถานมาก่อนนะ แล้วเขาก็คงจะมาปรับปรุงนะ ผมเห็นรูปจาก พระประธานในอุโบสถหลังเดิมเนี่ยเหมือนเป็นอู่ทองรุ่นสองก็อาจจะสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นเลยก็ได้นะครับวัด บริเวณนี้ฮะ แต่ตอนนี้ก็เป็นลักษณะเป็นวัดท่องเที่ยวไปแล้ว ก็ดูบรรยากาศวันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็ก็ทำดีนะ เหมือนเป็น เป็นหมอกไอน้ำเลย ครับอันนี้ก็บันไดทางขึ้นนะครับดูโอ้โหแบบ ก็คงมีเป็นร้อยขั้นแหละครับ ก็อันนี้ก็คือปากทางก็มีราหู แต่ไม่ได้อมจันทร์นะอันนี้ไปหยอดเหรียญ <laughs> นี่ครับบรรยากาศเขาก็มีการพ่น ไอ้น้ำมาตลอดทางเพื่อไม่ให้มันร้อนมากเท่าไหร่ก็ ไอเดียดีครับผมคือบางทีมันร้อนมากก็ไม่ไหวเหมือนกัน เดินไปสักพักมันก็จะมีพวกชานพักหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีเด็กๆก็ขึ้นไป บางทีเด็กนี่ขึ้นได้แต่อย่าลืมนะบางทีเด็กนี่เขาก็ ตัวเขาเบาอ่ะนี้ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ ตอนกำลังขึ้นเหนื่อยทุกทีแล้วครับขึ้นเขานี่สำหรับผมนี่ <laughs> มีชานพักแล้วฮะ ก็จะมีคนเดินสวนลงมา อยู่เนืองๆครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หันออกไป ด้านล่าง อันนี้มุมมองลงมาน่าจะอีกสเต็ปหนึ่งแล้วครับ โอ้ยแต่ตรงนี้ค่อนข้างจะชันนิดนึงก็ใกล้แล้วเห็นว่าปากทางเข้าเนี่ยมาเป็นหัวมังกรเลยเหมือนเรามุดหัวมังกรเข้าไปมากเท่าไหร่ฮะสำหรับ วัดบ้านถ้ำนี่ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ครับก็ใกล้ถึงแล้ว นี่เขาบอกว่า มีรูปของขุนแผนรวมถึงวัดใต้วัดนางนมปัจจุบันขุนแผนเข้าไปในวิหารวัดล้าง ผมว่า วัดนี้ก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของขุนช้างขุนแผนนะครับ เพราะว่าดูแล้วก็มีภาพเกี่ยวกับเรื่องของขุนแผน เป็นไปได้เลยครับ โอ้ กับบริเวณนี้เขาก็มันมีบันไดขึ้นไปอีก นะครับ เห็นนู้นน่าจะขึ้นต่อช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งนะฮะ ก็ต้องใช้ ราวจับเหมือนกันเพราะว่า ถ้าไม่ใช้ราวจับนี่ผมว่ามีโอกาสร่วงได้เหมือนกันนะครับ อย่าประมาท คือบางทีเราเดินแบบมันไม่ค่อยชำนาญไม่เดินทุกวี่ทุกวันนี่ก็อย่าไป อันนี้ก็บอกว่า หลวงพ่อเห็นตาทิพย์ประวัติของหลวงพ่อตาทิพย์ก็บอกว่าท่านเป็นพระจีนนะมาบูรณะ หลวงพ่อใหญ่ที่ถ้ำนี้ประมาณสองสี่หกเก้านะครับ ก็เรียกว่าหลวงพ่อตาทิพย์ก็มาจากวัดถ้ำเขาน้อยก็แถวๆนี้เหมือนกันนะฮะ เป็นอนัมนิกายก็เป็นพระลักษณะพระยวนมากกว่านะครับ ก็สร้างประตูหน้าต่างให้เขียนว่าถ้ำคูหาสวรรค์มังกรสวรรค์ ก็ตกแต่งก็คือ เป็นหลวงพ่อตาทิพย์นะฮะที่เข้ามา ช่วยบูรณะ วัดบ้านถ้ำเนี่ยฮะนี่ก็น่าจะเป็น ป้าย เขาเรียกป้ายป้ายชื่อป้ายวิญญาณของท่านแล้วฮะ ตรงนี้เข้าใจว่าคงจะเป็นถ้ำที่ท่านเคยปฏิบัติธรรมนะ เดี๋ยวเดินเข้าไปหน่อย ครับตรงบริเวณนี้ฮะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นถ้ำที่ท่านมาเจริญสมาธิเจริญภาวนาแถวๆนี้แหละฮะสำหรับหลวงพ่อตาบอกว่าทางขึ้นถ้ำถ้ำม่านวิจิตร เขาบอกไม่ต้องถอดรองเท้า มันน่าจะมีขึ้นต่อ ตรงนี้มันน่าจะมีเหมือนเป็น ถ้ำที่ไปไหว้พระ ก็ เขาบอกว่าถ้ำหลวงพ่อใหญ่ชินราชถ้ำชินราชนะฮะ มีไฟเฟยสว่าง มี คนเข้ามาไหว้พระนี่เยอะนี่ก็คือ บรรยากาศภายในถ้ำฮะก็มีที่ถวายสังฆทาน ทางนี้ก็ขึ้นมาได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นพุทธรูปแบบอยุธยาตอนต้นเลยฮะแบบอู่ทองสองเลยหลวงพ่อพิชินราชเนี่ย น่าจะใช่เลยฮะ น่าจะเก่าแก่มาเลยครับ คือแสดงถึงความเก่าแก่ของวัดนี้เลยฮะ นี่ฮะ นิ้วพระหัตถ์ไม่เสมอกัน ปลายสังกติตัดตรง นี่ครับพระพักออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะ พระเนตรเปิด แบบนี้อู่ทองสองครับ พระอันดับนี้ก็ ก็อู่ทองสองเหมือนกันล่ะ มองมามุมจาก ด้านหลวงพ่อชินราชนะ ป้ายบอกแม่ย่าบัวคลี่ก็เป็นเมียขุนแผนคนหนึ่งนะที่โดน ขุนแผนผ่าลูก ไปทำกุมารทองนะแม่บัวคลี่ก็ เนื่องจากว่าบัวคลี่ไปเชื่อพ่อตัวเองขุนหาญนะ จะฆ่าขุนแผนพอขุนแผนรู้นี่ก็ จัดการก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ ศาลแม่บัวคลี่นะ บริเวณรอบศาลก็มีพวกชุดไทย ก็มีประวัติอยู่เหมือนกัน ครับก็เป็นทางขึ้นไปนมัสการเจดีย์เกศแก้วจุฬามณีแล้วก็ถ้ำมหันวิจิตรก็อีกสี่ร้อยขั้นก็ไม่ไหวแล้วครับก็ ขอเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับวัดบ้านถ้ำก็ว่างๆใครมาก็ ลองดูครับขึ้นมาไหว้ หลวงพ่อพิเชราชบนนี้ครับก็ ข้างในนี่เย็นดีเหมือนกันครับบนถ้ำในถ้ำเนี่ยครับผมวัดบ้านถ้ำครับ